สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาสองวันนะพี่น้องนะ มันก็จะเงาๆนะนะครับ <laughs> เพราะว่าเรากำลังวุ่นวายเรื่องฝนตกเรื่องทำรถทำอะไรนะก็เลยไม่ได้รีวิวให้พี่น้องนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูนะ อันนี้ก็จะมาขาวครับมาต่อ อะไรนะหวอนะมาต่อไฟหวอ จะลั่นงานบุญวันที่ยี่สิบนะครับ นี่ เจ้าเลย ก็ไปใส่นาซามาเพิ่มนะ ใส่เพิ่มก็เต็มอ่ะมันซื้อมายี่สิบห้ามันใส่ได้ไม่กี่บาน ซื้อมาเยอะนะแล้วก็ ผมน่าจะซื้อต่อนะครับ แจ๋ว ต่อยากวะ ต่อยากวะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านไดนาโมฮะ ต่อไดนาเจินไดนาโมครับนี่ นี่ก็เป็นเสียวุฒินะ <laughs> ไม่ลงจากรถ ก็ไม่มีอะไรมากครับตรงนี้ก็เป็นบ้านกรวดนะฮะบ้านผมนะครับนี่เขาก็ขยาย
น้ำท่วม
ขยาย
โอ้ดิ รถพี่แต้มครับใส่เรา
ขยายสี่เลนเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี ฮะกับเจ้าสามสองศูนย์ ซี นะครับผม จะเป็นทีมงาน น่าจะรวมกันนะแต่ส่วนมากผมคิดว่าน่าจะเป็นสีประคนชัยครับ นี่ก็หมวกเรา กับราวไฟฮะขายแล้วพี่น้องขายแล้ว ของผมก็ขายกระจกฮะ นี่ผมจะให้ดู ขาดขายกระจกนะครับ ก็รองบก่อนพี่น้องเราทำเรื่อยๆเนาะ อ้าวดวงมันเป็นไอ้น้ำข้างในเงี้ยเวลาตากฝนอะ แต่มันก็จะระบายออกใช่ไหม ตามหลอดนะครับพี่น้อง น่าจะระบายออกได้ แจ๋วแจ๋ว ก็ คิดว่าเป็นไงก็คอมเมนต์ได้นะแต่ว่าป้ายยังไม่ได้ครับป้ายกำลังไปเขียนชื่ออยู่ครับผมต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ ป้ายชื่อเรา นี่เราจะมาให้ดูเจ้าม้าขาวพี่น้องไป เขาทำอะไรมาบ้างนี่ แก้ท่อมาใหม่แล้วครับพี่น้องลั่นอยู่นะ แล้วก็ ช็อตเด็ดครับนี่อือมึงเสียงคล้ายๆน้องมะนาวนะครับ คล้ายเลย เหมือนกันเลยอ่ะเหมือนเสียงเทอร์โบออกข้างเลย แจ๋วแจ๋ว นี่ แล้วเราจะไปให้ดู ด้านบนกันนะว่ามันเป็นยังไงเนี่ยด้านข้างก็จะเป็นเหล็กประมาณนี้ฮะ ด้านบนผมก็ ไปดู นะครับ ข้างบนก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ผม นี่ครับร้าน ที ที เอ็น อะไรแต่งฮะ ใจดีฮะลดให้อะไรให้ทุกอย่างครับผมสุดจัด นี่จะเป็นหมวกผมนะผมขายไปแล้ว แล้วก็ราวไฟยังไม่มีคนเอาครับพี่น้อง ก็ยังขายอยู่นะฮะ ฝนต้องวันฝนจนท่วมนะ เราไปดูรถน้องนนท์กันครับ ก็ไม่มีอะไรพากมากมายนะวันนี้ ไปดู อะไรนะร้านนะ อูเล็กๆเด็กๆทำนะนี่ เป็นวัยรุ่นนะครับเจ้าของร้าน เก่งครับร้านนี้ มีทุกอย่างทำทุกอย่างครับ
ให้มันลงถึงตรงนี้
เนาะ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะ
อันนี้แก้ก็ ผมก็ ผมก็ทำแบบนี้ แล้วก็ยัง
นนท์น่ะทำคลิป <laughs> นี่ครับ
แต่ไม่
ก็ประมาณนี้
ก็
สวยเลยอะเพิ่มกระจกแล้วสวยมาก
ไปจัดกรอบการทะเบียน
หืม
ต่อให้จะเป็นแบบไฟ
ต่อไปจะเป็นแบบมีไฟ นะครับเดี๋ยวรอรถน้องนนท์เสร็จแล้วก็เรามาชมเสียงหวอกันครับพี่น้องนะ
ต่อยี่สิบสี่เลยเนาะ
ฮะ
ต่อยี่สิบสี่เนาะ
ใช่วอเองยี่สิบสี่โวลต์ไหม
ยี่สิบสี่
เออต่อยี่สิบสี่
มันมันเขียนในนั้นว่ายี่สิบสี่ วี
ไปเดี๋ยวเรารอฟังเสียงกันพี่น้อง ดังแล้วใช่ไหม
ใช่
ช่างทำอะไรอยู่
กำลังใส่สวิตช์ให้
บอก อ๋อเลยใช่ไหม ชอบไหม
มันแพ้กัน
<laughs> เนี่ยก็ ช่างต่อเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ต่อเรียบร้อยแล้วเหลือใส่สวิตช์แยก ใส่สวิตช์ปิดเปิดนะป๊อปแปะ
ไม่ไม่ใช่บอกแปะเป็นกดไฟกด
ไม่รู้ อ๋อสวิตช์สตาร์ทรถ
เออ
เออ นี่ครับ ฝนก็ตกทั้งวันไม่หยุดเลยฮะ นะครับทุกท่านเราไปดูว่าน้องนนท์ เขาทำอะไรอยู่ตอนนี้ ช่างก็กำลังเจาะนะครับน่าจะเจาะ
ดูยังไม่ได้เลย
เจาะสายสวิตช์ใช่ไหม เหล็กวะ เจาะยากมาก มันเป็นเหล็กนะครับมันเลยเจาะยาก
เดี๋ยวหน่อยนึง
ได้หน่อยหนึ่ง โอ้มึง <laughs> แจ๋ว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  <laughs> ไฟไหม้อะพี่น้องไฟไหม้อะพี่น้องนะ เออ แจ๋วแจ๋ว ครับ เดี๋ยวให้เสียวุฒิเราลองกดดูนะครับผม เออ <laughs> มึง
โอ้ยแต้มอยากได้
<laughs> มึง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 
ไหนกดดูดิ
เออดูจัดตัวก่อนนะ มันกินแรงไหม แจ๋ว ทารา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  ทาราทาราทารา ชอบใจใหญ่อะนนท์ ชอบใจแรงอ่ะนี่ โอ้เสียงดังนะตัวเดียวเอง เนี่ย <laughs> ก็จะเสร็จแล้ว หนู ฝนตกไม่หยุดแล้วพี่น้องก็จอดกันเรียงแถวไม่ต่างจากพวกเราเลยครับอาชีพเดียวกันนะ ทำบนลาดยางแต่ก็ลำบากเหมือนกันก็ต้องจอดเหมือนกันนะครับ เอออันนี้ ใส่น้ำหอมกลิ่นส้มไม่มีเสน่ห์เลย
ฮะ
ใส่น้ำหอมกลิ่นส้มไม่มีเสน่ห์เลย
นี่เสน่ห์ยังไง
มัน มันกลิ่นมันไม่เย้ายวนอ่ะ
มันรู้มันรู้ไง
โอเคครับพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย